ขอบคุณจริงๆครับจะบอกว่าป้ายไฟเนี่ยเป็นส่วนที่ทำให้การรู้สึกว่ามีความมั่นใจมาก คือวันไหนไม่มีป้ายไฟนะครับ น้ำตาแทบเล็ดครับผม แล้วก็ต้องบอกกันว่า คือคือป้ายไฟเนี่ยเป็นกำลังใจที่สำคัญเหมือนกันมากนะครับเวลาที่แกรู้สึกว่ามีป้ายไฟชูเขียนว่า GuN_4 อะไรเงี้ยมันจะมีความมั่นใจแล้วว่าเฮ้ยเขารู้จักชื่อเราแต่หลายคนอาจจะไม่รู้จักชื่อแต่เห็นป้ายไฟปุ๊บมันต้องเป็นใครสักคนหนึ่งนะครับผมนะฮะขอบคุณมากๆจริงๆที่ที่ขนกันมาถามว่าเขามาด้วยใจไหมผมจ้างมาครับผม ครับเอาละฮะก็จริงๆแล้วอยากจะบอกว่า Wacoal Cool เนี่ยนะครับเป็นเป็นครั้งที่สองที่ได้มาร่วมงานนะครับครั้งแรกเนี่ยจำได้ว่า ร้องแทบไม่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 ออกเลยเพราะว่าเพราะว่าตื่นเต้นมากแล้วก็แล้วก็ โชคดีที่ว่าที่ว่าเราเราพยายามทำสมาธินะครับ เพราะอากาศมันร้อนไงอากาศมันร้อนแล้วก็เราไม่ค่อยได้ยินลำโพงด้วยตอนนั้นนะครับผม ใช่ครับใช่ครับ แต่ว่าอยากจะบอกว่า Wacoal Cool เขาดีจริงๆครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยผมครั้งที่แล้วเขาบอกว่าลองให้แฟนๆได้ซื้อดูว่าดีจริงหรือเปล่าถ้าดีจริงจะซื้อฝากแม่นะครับ แล้วมีแฟนคลับมาบอกว่าเย็นจริงๆครับผม นะครับวันนี้ต้องต้องสอยสักตัวสองตัวละ นะจ๊ะ นะครับผมเอาละครับก็มาถึงเพลงสุดท้ายในวันนี้แล้วนะครับจริงๆแล้วอยากจะร้องสักหลายๆเพลงนะเพลงนี้ครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยน่าจะจำกันได้เป็นเพลงของกันเองครับมอบให้กับหลายๆคนที่ ชอบเหวี่ยง เดี๋ยวเราจะมีนมเย็นไปแจกทุกคนนะครับผมใครที่รู้สึกว่าตัวเองร้อนอกร้อนใจหรือว่าอยากจะ ซื้อ Wacoal Cool หยิบไปเลยครับผม ใจดูดีเวลามองคอนยิ่งจะงอนยิ่งชอบแบบนี้ แม้วินวีนแต่เสียงอ่อนหวานช่างแมชกัน ช่างน่ารักดี อยากบอกเลยฉันโชคดีแค่ไหน ที่มีเธอมาคอยเซาซี อาจชอบทำอะไรขัดใจ ขออภัย มันแก้ไม่หายสักที เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชืดไม่จาง โลกไม่ อาวัดเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเวียงก็รักเธอเป็นใคร ไม่ทำให้เหงาเพราะใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อ แม้ว่าเธอจะบ่นฉันนั้นก็เพียงคนที่ไม่เอาไหน จะเวียงก็รักแค่เธอ เอ็นดู อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป ไม่ต้องมาที่นุที่นอนฉันก็ยอมเธอหมดทั้งใจ ก่อนที่ทำจะเซ็งด้วยเสมอ ขอแค่เธอ อย่าเปลี่ยนใจไปรักใคร เพียงแค่ความรักเรานั้นไม่ชืดไม่จาง โลกไม่อ้างว้างเพียงแค่มีเธออยู่ฉันก็ไม่เหงาตาย จะเหวี่ยงก็รักเธอไม่เป็นไรไม่ทำให้เหงาหัวใจเลยสักคน ฉันไม่เคยจะเบื่อแม้ว่าเธอจะบ่นฉันนั้นก็แค่คนที่ไม่เอาไหนฉันเหวี่ยงก็รักเธอยังเอ็นดู อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป โซโล่ ขอบคุณทุกคนมากนะครับวันนี้นะฮะรู้สึกดีใจมากจริงๆฮะ จะเหวี่ยงก็รักเธอไม่เป็นใคร ไม่ทำให้เหงาเหงาใจเลยสักคน ก็ฉันไม่เคยจะเบื่อแม้ว่าเธอจะบ่นก็ฉันมันก็แค่คนที่ไม่เอาไหน จะเหวี่ยงก็รักเธอยังเอ็นดู ก็อยากให้รู้รักเธอมากแค่ไหน ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยงเลยไม่อยากเถียงอะไรไป ก็เธอน่ารักเวลาที่เธอเหวี่ยง เลยไม่อยากเถียงอะไรไป ขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับเพื่อนพิเศษของ Wacoal Cool Illusion Fashion Show หน่อยค่ะ พร้อมกับหนุ่ม GuN_4 ของเราด้วยค่ะ และในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณธีรพรจิตนาวาค่ะ Shopping Center เจริญ